โอ้โห น้องๆ ฝีมือโคตรเทพเลยค่ะ ล่าสุดมีน้องๆ เป็นเด็กไทย คือเป็นการต่อรูบิกเป็นพี่ลิซ่า มีชื่อว่าน้อง Ikq และน้อง Lebron พี่ Ikq เสื้อดำน้อง Lebron ก็คือเสื้อขาว ก่อนที่จะเอารูบิกแต่ละอันมาประกอบกันเป็นภาพพี่ลิซ่าขนาดใหญ่ ก็จะมีการต่อทีละอันก่อน และที่สำคัญ เวลาที่ลงคลิปต่อรูบิกคือมีแฟนคลับมาคอมเมนต์มากมาย บางท่านนี่ก็ขอว่าให้ต่อศิลปินที่เขาชื่นชอบได้ไหมประมาณนี้ถ้าไปส่องใน TikTok หรือว่า YouTube ของน้องยอดวิวปังมาก แล้วน้องต่อคนดังๆ เยอะมากๆเลย ซึ่งบางครั้งนี่ค่ะมีโอกาสวาระพิเศษก็จะเอาไปให้ถึงที่เลยนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ก็เอาไปให้พี่อิงฟ้าในวันเกิด และล่าสุดต่อพี่ลิซ่า ในคลิปน้องๆก็บอกว่าวันนี้จะมาต่อรูบิกเป็นพี่ลิซ่า มีคนขอมาเยอะมาก และก็ขอมานานแล้วด้วย น้องก็เลยจัดให้ค่ะวันนี้แอดเอามาให้ได้ชมแค่เป็นตัวอย่างเท่านั้น สามารถแวะไปชมสุดยอดฝีมือของน้องๆกันได้ที่ TikTok เดี๋ยวแอดจะแนบลิงก์ไว้ให้เก่งและก็มีความสามารถจริงๆ
You keep me on read, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.